เตะซ้ายราคาไม่มาเลย
ไอ้บ้องเป็นไงบ้างเกมนี้
ครับ ตัวใหญ่ครับ แต่ยังไงราคาไม่มาวันนี้
จังหวะที่เราต่อยหมัดซ้ายยกนั้นนี่เราคิดว่าราคามันน่าจะมาตื้นขึ้นมา
จะมาตื้นนะแต่ไม่ตื้นแล้ว
ทำให้เราชกไปออกวุธจนท้ออะนะ
ใช่ออกไปออกไปท้อเองแล้ว ก็เลยไม่ออกด้วย
แล้วแม่งคู่ชกความใหญ่ความยาวเขานี่ทำให้เราอึดอัดพอสมควรเลยไหม
หนักอยู่ครับพี่หนักใจอยู่ครับต่อไปไฟไฟหน้าถ้าเจอคู่ใหญ่ไม่เอาแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้เปรียบแล้วสองไฟแล้ว
ถ้าเกิดชกก็รูปร่างสูงต่ำเท่ากันดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงสภาพร่างกายเราเลยมอง
วันนี้ก็เริ่มยังไม่เต็มร้อยแล้วแต่ก็เต็มเต็มที่วันนี้ครับก็สู้ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ
อ่ะก็ขอโทษแฟนมวยหน่อย
ขอโทษแฟนมวยนะครับ ที่อาชีพผมนะครับสามแสนที่ไม่ได้วันนี้ครับครับ
โอเคไว้ว่ากันใหม่ บอกพี่ถามนิดนึงแฟนๆหลายคนบอกว่าเตะขาหายไปไหนวันนี้ไม่มีลูกเตะขาเลย
วันนี้ครับ
ใช่ครับ
น้องเขามีเยอะแต่เต็มไม่ค่อยเข้าครับ
อืม
มันก็เลยกัดจังหวะไม่ค่อยถูกครับ
แล้วความความยาวด้วยทำเราเตะเข้าไปมันก็เลยกาจังหวะผิดไปหมด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ น้องเขาเป็นมวยฝีมือนะครับ มันก็เลยเตะยากหน่อยครับ
แล้วบ้องนี่ชกน้ำหนักไหนได้บ้างครับ น้ำหนัก
ร้อยห้าร้อยหกกันได้ครับ
สบายสบาย
ถ้าถ้าเกิดสูงกว่านี้ไปก็ไม่น่าไหวแล้วด้วยสภาพสรีระของเรา
ใช่ครับเพราะเราอายุเริ่มมากขึ้นแล้วครับเรา เดี๋ยวน้องๆเราก็ได้อยู่ครับแต่ว่าเท่ากันนี่ ผมเอาเอาตายอยู่ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วน้อง
ยี่ห้าครับ
ห้า
ครับ
วันนี้อาชีพทั้งหมดเท่าไหร่นะคุณ
เมื่อกี้มีสามแสนแล้ว
สามแสนแต่ว่าก็อยากได้นะ
ครับ
แต่ว่ามันทำเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วครับเรา
เอา มานี้
เราไม่โทษใครครับ เราโทษตัวเองครับ เราทำยังไงราคาไม่มาครับ
ก็วันนี้ทำให้สำเร็จคนคอมเมนต์ให้เราเยอะมากเลยแหละมอง
ครับผม
ชื่นชมในหัวจิตหัวใจของเรา
ครับ
ฝากถึงแฟนๆเลย
ผมครับ ขอผมจะทำให้ดีต่อไปครับไฟหน้าครับ
ครับผมเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับ
สู้ต่อไปครับน้อง
ครับผม
ครับผม
ก็
ดีครับ
สวัสดีคุณบัง
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้เกมวันชกของเรา
ก็วันนี้เราเราได้ได้ใหญ่นะเราเราเราเกมหมัดหมัดหมัดซ้ายเตะซ้ายครับ
เห็นคู่ชกเราบอกว่าบอกว่าราคาบรรยากาศเราไปก่อนอาวุธบอกว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ตรงนี้มันมันอยู่ที่อยู่ที่คนเล่นมากกว่าครับตรงนี้ครับเราเราเราได้ใหญ่ได้ใหญ่ด้วยนะครับ เราแต่ตัวเล็กทำเราไม่เอาอักไม่เอาอาการด้วยนะครับ
คือว่าราคาเซียนอะ
ใช่ราคาเซตรงนี้
เซียนเขามองมอง ถึง
ใช่ครับมองอนาคตด้วยอนาคตของเด็กด้วยครับใช่ครับ
เขาบอกว่าต่อยหมัดนั้นทุกน่าจะตื้นขึ้นมาแต่ว่าทำให้บรรยากาศมันไปยิ่งไปไกลกว่าเดิม
มันก็ ใช่ครับมันยิ่งไปไกลตอนนี้ตรงนี้ก็ยินดียินดีกับน้องเขาด้วย น้องก็แข็งแรงด้วยนะ
เราก็ทำตามเกมบอกว่า
ตามเกมทุกอย่างครับ ทุกทุกอย่างเราระวันหมัดเตะเตะขาการต่อยหมัดหมัดซ้ายแค่นั้นเอง
แต่ว่า ไอ้เรื่องเกมการได้เสียนี่เราก็ไม่ทราบเนาะ
ใช่ครับ เราไม่ได้ทราบเราก็ต้องต้องทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเดียวหน้าที่ครับ
ตอนที่โดนหมัดนั้นลงมาคิดไงบ้างครับ
ไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหาเลย
ผมว่าคิดว่าทนได้ใช่ไหม
ทนได้ทนได้ทนได้
ก็คือผมว่านี่ แก้เกมวางแผนมาเป็นอย่างดี
ใช่ครับเราเหมือนมันผมก็หมัดพอมันมีซ้ายก็มือหมัดหมัดขวาก็สูงอย่างเดียว ครับแค่นั้นเอง
แล้ววันนี้น้องทำตามเกมตามแผนได้ดีไหม
ตามเพจได้ดีวันนี้ก็ยินดีกับน้องเขาด้วย ครับผม
และมีอาฉีดมากมาครับ
อาชีพตรงนี้ไม่แน่ใจนะเราไม่ไม่แน่ใจมัน
แต่ว่าในในหัวหนึ่งนี่มีให้แน่นอน
ในหัวน่าจะมี น่าจะมีครับผม
วันนี้น้องก็ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงแฟนๆที่รอเชียร์น้องครับ
ก็ก็ฝาก ก็ฝากค่ายมวยสิงห์มาวินด้วยนะครับ ช่วยเชียร์วัชรพลเชียร์ทุกคนที่ค่ายมวยสิงห์มาวินครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมวันนี้ก็ยินดีด้วยครับผมมา
ครับผม
ครับ
ยกหนึ่งยกสอง
กระจับยังไงบ้างน้อง
เป็นลมครับ
เป็น
พี่เขาหมัดหนักเกือบเกือบไป
เกมการชกวันนี้ดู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 แบบง่ายง่ายไปหมดเลย
ดูแล้วแบบชิวๆนะครับแต่ว่ายาก
อืม
ก่อนก่อนอ่าก่อนก่อนชกกันยากครับ เพราะว่า เพราะว่าเขาด้วยแล้วก็น้องเขาน้องเขาต่อยน้อยด้วยครับ
ครับ อืมกระดูกการผ่านมวยแล้วก็ความเก่านี่เป็นรองเขา
น้อง ใช่ใช่ใช่ครับเป็นรองเขา
แต่ว่าได้เปรียบอย่างเดียวคือรูปร่างช่วงชก
ครับใช่ครับ เราเรากลัวหมัดกับเตะขาเขาเพราะว่าเขาเขาหนักเตะขาเขาหนัก
อืม แต่วันนี้น้องก็ทำตามเกมที่วางมา
ครับใช่ครับ
วัชรพลนิดนึงครับน้อง จังหวะที่โดนหมัดนั้นนี่ สะดุ้งเลยเหมือนกัน
ก็สะดุ้ง <laughs> เวงเวงเหมือนกัน
มึนไหมจังหวะนั้น
ก็มึนนิดหน่อยครับ
มึนนิดหน่อยแต่ว่ายังมั่นใจในร่างกายและความใหญ่ความยาวของเรา
ครับ
วันนี้นี่สนุกอยู่ข้างเดียวเลยว่ากันง่ายคิดไหมว่าเกมจะออกมาง่ายแบบนี้
ก็ไม่คิดครับ น่าผมคิดว่าน่าจะยากกว่านี้นิดหน่อย
อ๋อก็คิดว่าถ้าเกิดเราชนะได้ก็น่าจะเหนื่อยกว่านี้ แต่วันนี้มั่นใจตั้งแต่ยกไหนครับ
ก็ยกสามครับ หมดยกสาม
ยกสามหมดยกสามแล้วก็มั่นใจแล้ว ก็โดนหมัดไปก็ทำแฟนๆที่ถือหางเราก็เสียไปเหมือนกันนะแต่ก็ยังมั่นใจว่ายังทนได้
ครับผม
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว
ครับผม
น้ำหนักที่ดีที่สุดของเราร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่
ร้อยแล้ววันนี้ร้อยยี่หกมันใหญ่ไปไหม
ก็ได้ครับต่อยได้ครับ
ร้อยได้
ครับผม
รูปร่างเราก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไร แต่ถ้าเกิดที่ดีที่สุดก็น่าจะต่ำกว่านี้ครับปอนด์สองปอนด์
ครับ ครับ ครับผม
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เราหน่อยไหมวันนี้
ก็ขอขอบคุณแฟนมวยที่ติดตามนะครับ ครับ ก็ไฟต์นี้แจ้งเกิดได้แล้วครับ ครับผม
ก็ทำสำเร็จ
ครับ
วันนี้ยินดีด้วยครับน้องครับผม
ครับ
นี่ครับเป็นบรรยากาศหลัง.